เมื่อกี้ทางออกอยู่ข้างล่าง
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยน่าหมดเลยทุกคน เอ้าเหี้ยไม่ใช่ของดีนั่นนะ เอาผ่าน สวัสดีครับอยู่กับผม DewX นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม I The Horror Game นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดโรงเรียนระดับยากนะทุกคน part 2มาผมจะเล่นกับคุณ DM นะครับ part 2 WQYDW ครับ
อะไรนะ
WQYDW
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นคุณ DM นะครับทุกคน คนที่อยู่ part 1นะครับทุกคน มาทุกคนเปิดทุกตู้เลย
ไป
เจอหนึ่งถุง เราไปชั้นล่างก่อนใช่ไหมหรือว่าจะฟาร์มชั้นนี้
ฟาร์มก่อน
ไปหาถุงชั้นนี้ก่อนนะครับทุกคน
หรือลงล่างก่อนลงล่างก่อนดีไหม
ลงล่างใช่ไหม
ใช่ใช่
ในของเปิดตู้นี่ เอ้ย
สี่ละสี่ละ
แล้วนะลูกตาเราอยู่ในโหมดยากนะครับทุกคน part 2นะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะผ่านไหม
เฮ้ย
อีกห้องก่อนห้องคุณเรียมห้องก่อน
ไม่ประตูเปิดอ่ะ
ประตูเปิดเองนะครับทุกคน ปิดยังไงวะ
เฮ้ยปิดยังไง อ๋อดูปิดไม่ได้
มันเป็นเสียงอะไรวะ
เออปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดไม่ได้อ่ะ
ออกมาเลยออกมาเลย
มาเราจะเดินด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มา
คุณเอ็มอยู่ไหนวะ
ตรงมาเลยอ่ะ
อย่าดูเสียงดิ
ถุงเก้าแล้วถุงเก้าแล้ว10ละ10ละ
อีก20ถุงนะทุกคน
ประเด็นมันคือหมดยากไง ฝันร้ายน่าจะไม่ผ่านนะ
ฝันร้ายไม่ผ่านแน่นอน ไปดูคลิปได้นะทุกคนผมลงคลิปแล้วนะระดับฝันร้าย
เฮ้ยฟาร์มหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว เราต้องขึ้นไปเล่นชั้นบนหรือว่าชั้นล่าง
ชั้นบนชั้นบน
เราต้องไปเล่นชั้นบนนะครับทุกคน มาคุณเรียมตามมาเฮ้ยคุณเรียมเดิน มาทางไหน
ข้างบนข้างบน
เอาเหี้ยวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง
ประตูปิดแล้วประตูปิดแล้ว
กูรู้มากูรู้มา
เฮ้ย
เรียม
โอ้ย มันเข้าประตูมาได้ว่ะ
มันเปิดประตูได้เลยไงโหมดนี้นะครับทุกคน ผีมันจะเปิดไว้นะครับมาทุกคนเริ่มใหม่นะทุกคน
เฮ้ยมันทำไมมันเข้ามาได้วะ
เพราะมันเปิดประตูให้ไงเห็นไหม โคตรโกงเลย
ไอ้เหี้ยโกงเกินไปเปล่าวะ
เป็นระดับยากด้วยนะทุกคน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ใกล้ห้องเกิดเลย
ผมอยู่ชั้นล่างเลย
เดี๋ยวผมไปเล่น
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
ผีอยู่ตรงทูดีเอ็มนะครับทุกคน ผมแยกไปเล่นชั้นบนนะ
ผีอยู่ชั้นล่างผีอยู่ชั้นล่าง
เดี๋ยวผมแยกไปเล่นชั้นบนเอง
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วผีขึ้นมาแล้ว
ทุกคนไฟกระพริบทุกคน เดี๋ยวเปิดตู้แหละเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นข้างล่าง
ให้ผมเล่นบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ผีอยู่ข้างล่างว่ะ เฮ้ยประตูมันไม่ปิดอ่ะ
ประตูมันไม่ปิดนะครับทุกคน มันจะหลบผีไม่ได้นะทุกคน ทำไมต้องผมกับพี่ป่ะคุณเอ็ม
ผีขึ้นข้างบนเปล่า
หายแล้วหายแล้ว6ถุงอยู่นะทุกคน ให้มันขึ้นมา
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ชั้นบน
11ละ11ละ
เหี้ยโคตรน่ากลัว <laughs> เสียงอันนี้น่ากลัวกว่าอีกนะครับทุกคน เสียงฟักทองนะทุกคน เอ๊ะห้องนี้ประตูปิดให้ผมอยู่นะทุกคนห้องนี้สามารถหลบได้นะครับ ว่าห้องอื่น
14แล้ว14 แล้ว
มันจะแบบว่ามัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ที่ผม
ประตูมันเปิดเองได้ไงทุกคน อยู่ที่คนดีเอ็มนะผมต้องรีบเล่นเลย
อยู่ชั้นล่างมาเฮ้ย
ต้องรีบหาของนะทุกคน เนี่ยทุกคนอย่างเช่น
เฮ้ยประตูมันเปิดเองอ่ะ
ใช่ประตูมันเปิดเองเราต้องหาห้องที่มันประตูมันแบบ ปิดอะ17ถุงแล้วนะทุกคน18แล้ว
มันอยู่ชั้น กลางชั้นกลาง
อยู่ชั้นกลางใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่นชั้นบนต่อ
เฮ้ยทางออกอยู่ข้างล่างว่ะ
คนเอ็มตายแล้วทุกคน
ทางออกอยู่ข้างล่างว่ะเราต้องเล่นบนก่อน เพราะว่าข้างล่างมันประตูมันมีเวลาปิดเปิด
มาอีกทีนึง รอบนี้อย่าตายนะ
เฮ้ยเล่น เล่นเล่นเล่นข้างบนก่อนข้างล่างมันแบบ มันเปิดประตูมันเปิดเองมันมีเวลาบอกอ่ะ
ต้องเล่นชั้นบนก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมฟาร์มชั้นกลาง
เอาเยี่ยผี
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผมตรงเกิดเลยตรงเกิดเลย
เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นชั้นบนนะครับทุกคน กดอันนี้ก่อน
ที่หาที่หลบเลย
นี่ห้องนี้มันปิดได้ห้องนี้มันปิดได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหม บางห้องมันจะเปิดให้ไงทุกคน แล้วเราไม่สามารถปิดได้ด้วยนะ
เนี่ย ในประตูมันเปิดเองไง
เนี่ยทุกคน ประตูเปิดเองอีกแล้ว
ประตูเปิดเองใช่ไหม
ใช่เล่นโคตรยากเลย เพราะว่าเราไม่สามารถหลบผีได้นะครับทุกคน ผีมันเข้ามาได้เลยนะ
เฮ้ยปิดแล้วว่ะ มันมีเวลาบอกว่ะ
เอ้ยปิดแล้ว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  ประตูปิดแล้วทุกคน ไอ้เกียรติบัตรนะครับทุกคน เมียนถุงจะอยู่ที่เดิมเลยนะ ตรงหน้าต่างมีหรือเปล่า ไม่มีนะทุกคน
ตอนนี้อยู่ชั้นไหน
เอ้ยทางออกอยู่ชั้นบน
อ้าวตอนนี้อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่มันสลับกัน
อ้าว
เกมเมื่อกี้ทางออกชั้นล่างนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ทางออกอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยน่าหมดเลยทุกคน เอ้าเหี้ยไม่ใช่ของดีนั่นนะ เอาผ่านเฮ้ยมาดิ เฮ้ยประตูเปิดเองประตูเปิดเองเตรียมผมทำไง
รอมันตายแล้ว
เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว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 
ผมรอมาแล้วผมรอมาแล้วผมรอมาแล้ว
เข้าห้องมันได้ก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะทุกคน ประตูมันเปิดให้ด้วยประเด็น
เออประตูมันเปิดเองอะ
ผมบอกเลยยาก
ดูดู แล้วที่ผมประตูเปิดอะทำไง เฮ้ยมันมีเวลาบอกประตูเปิดอ่ะเอ้ยออกฟาร์มของเลย
เมื่อกี้
ดูหน่อยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มันไปชิดผมเลยนะทุกคน
ชั้นกลางเหรอ
ในชั้นกลางนะครับ นี่ เฮ้ยอย่างน้อยประตูห้องน้ำก็ปิดได้วะทุกคน เราจะมาเล่นประตูห้องน้ำได้
ได้เหรอ
เอ้าทำไมเปิดเองอ่ะ
มันเปิดเองหมดเลย
อ้าวเฮ้ย เหี้ยโคตรหลอนเหลือแค่10 ถุงเองทุกคน เดี๋ยวตรงไหนยังไม่ได้ฟาร์ม เอาประตูเปิดเอง
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ทำไงเนี่ย
ปิดดิ
ปิด
เฮ้ย
ปิดดิ เนี่ยทุกคน ให้ผมทำไงวะ
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวชั้นไหนอยู่ในฟาร์ม
ผมอยู่ชั้นล่าง เฮีย อยู่มันอยู่ชั้นล่างประตูอย่าเปิดนะ
ชั้นกลางฟาร์มหมดยัง
ฟาร์มหมดแล้วฟาร์มหมดแล้ว ล่อผีหน่อยล่อผีหน่อย
ผมรออยู่ผมรออยู่ เฮ้ยเอ็ม ชั้นกลางฟาร์มยังหมด คนทำไมไฟตรงผมกระพริบอ่ะ
ผีไปผีไป
ผมจะรีบลงนะทุกคน
เฮ้ยที่ผมที่ผม
ผมรีบกดวิ่ง เยี่ย เฮ้ยตอนนี้ประตู2ชั้นว่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เอ้ยเยี่ยอย่าดิเฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิดว่ะดู
เฮ้ยทุกคน ทำไงวะ
ไงอ่ะ
ตัวเปิดเองได้ทุกคน
เฮ้ยผีอยู่ชั้นไหนวะชั้นกลาง
ชั้นกลางมันอยู่ชั้นกลางมันอยู่ชั้นกลาง ประตูปิดดีละ อีก5ถุงเอง อุ้ยเหี้ย ตกใจนะทุกคนคุณดีเอ็มมานะ
ตกใจอะไรครับ ขึ้นข้างบนไหม
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณเอ็มลงมา
วิ่ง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 
ผมไม่วิ่ง
เข้าห้องแล้วครับ
เอ้ยเขาอยู่
อย่าเปิดนะ
ประตูอย่าเปิดนะ อย่าเลยอย่าเลย
อัพวิ่งไหมอัพวิ่งไหม
มาผมมีวิ่งอยู่แป๊บนึง ให้ผมขึ้นไปชั้นบนก่อนไหม
ขึ้นไปเลย
คุณเอ็มเข้าห้องรอเลย
เข้าห้องแล้ว
คุณเอ็มไม่มีวิ่งนะครับทุกคนต้องให้คุณเอ็มเข้าห้องรอนะ
เอา
คือทุกคน
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำไงอ่ะ
ประตูมันเปิดอ่ะ ทำไงทุกคน
เฮ้ยปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว มาด
ตอนนี้มันอียู่ตรงไหน
อีก5ถุงอ่ะผมไม่มีตา มาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคน
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาอยู่ไกลที่สุดละไกลประตูเลย
อยู่ตอนนี้อยู่ชั้นไหนชั้นบนเหรอ
ใช่ผมอยู่ชั้นบน
เฮ้ยมันอยู่ชั้นกลางว่ะพี่อะ
สั่นมาถึงชั้นบนเลย อุ้ยเหี้ย ผีน่าจะมานะทุกคน
ผีมาแล้วผีมา
นี่อะไรโคตรยากเลยทุกคน
อย่าเปิดประตูนะ
สมุดจดสีดำนะ ขอแค่ประตูอย่าเปิด ถ้าประตูมันไม่เปิดเอง
เฮ้ยเปิดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำ
วิ่งไงอะ แล้ววิ่งยังไงอะ
มันยากจริงทุกคน มาทุกคนผมจะเล่นเกมสุดท้ายละเกมนี้มันลุ้นกันว่าผมจะผ่านไหม
เอ้ยแล้วมันเปิดแล้วเราจะทำไงอะ
ใช่ประตูมันเปิดเองไง เราทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคน
เราไปด้วยกันไปด้วยกันดีกว่า ถ้าเปิดแล้วเราทำอะไรไม่ได้อะคือแบบต้องตายอย่างเดียว
ต้องยอมนะทุกคน มาเอามา
เนี่ยวิ่งวิ่งก็ไม่ทันนะ
เอาชั้นกลางให้หมดก่อนเลย
เพราะว่าวิ่งเมื่อกี้มันไม่ทันอ่ะ
ไม่มี เฮ้ย
ห้าห้า
เข้าห้องซ้ายเลยเข้าห้องซ้ายเลย
หกหก เอ้ยประตูเปิดเลยแล้ว
ทุกคน
เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะ
คุณดิม เนี่ยทุกคนถ้ามันเข้ามาคือทำอะไรไม่ได้นะทุกคน
คือตายนะครับ มันก็เกิน
เกินไปจริง นี่แค่ระดับยากนะทุกคนถ้าฝันร้ายนี่ผมบอกเลยไม่มีใครผ่านแน่นอน
ไปเลยไปเลย เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เหี้ยเสียงคนหลอน มาดิ
อยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวผมอยู่ เอ้ยไปแล้วไปแล้ว รีบหาของนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนวะ
ชั้นกลาง มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยทุกคน มันเข้ามาได้เสมอเลยนะ ถ้าประตูเปิดอะ เนี่ยทุกคนอยู่ใกล้ผมเลย
ใกล้ๆผมเหมือนกัน ถ้าเปิดนี่คือผมตายเลย
เหมือนกัน
อ้าว
ประตูเปิด
ไอสัตว์
ชิบหายแล้ว
แล้วทำไงอะ มันไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง เฮ้ยเจอลูกตาทุกคน มันอยู่ชั้นไหนวะ
เฮ้ยคุณอยู่ตรงไหนวะ
มันกำลังขึ้นชั้นบนหรือเปล่าหรือว่าชั้นกลางวะผมก็ไม่รู้นะทุกคน
เอ้ยมาแล้วอยู่เอ๊ะเนี่ยเข้าห้องก่อน
ประตู อย่าปิดเปิดเองดิ ประตู โคตรหลอนทุกคน
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีห้องน้ำมาปลอดภัยวะ
ปิดเปิดเองนะดูผมจะไม่ทำอะไรนะถอยมา เอา มาคนนี้ออกมา
เฮ้ยมาแล้วเปล่า
มาอีกแล้ว
อย่านะ
เฮ้ยนี่เข้ามาห้องนี้เข้ามานี่หลบหลบหลบตรงนี้ได้หลบตรงนี้ได้
ถ้าเปิดมาตายเลยนะ
<laughs> ตายสองสยองขวัญแน่นอน ถ้าเข้ามานะ
เฮ้ย
ผมว่าห้องนี้ปลอดภัยสุดละ
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมันเปิดหรอประตูมันเปิด
ทำไงวะ
เอ๊ะผีไปยัง ไปแล้วไปแล้วรีบไปรีบไป
ไปแล้วป่ะ
ข้างบนว่ะ
ข้างบนนะครับทุกคน ไป
เฮ้ย ทางผ่านอยู่ข้างล่างว่ะ
ประตู น่าอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมเจอถุงข้างนอกเมื่อกี้
ผมก็เห็นผมก็เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ เล่นยากนะชั้นสองอ่ะ
อันนี้ชั้นสามหรือเปล่า
เออชั้นสามแล้วทุกคน จะเล่นยากนะครับ ถุงก็จะซ่อนตรงนี้ผมจำได้
16แล้ว16แล้ว
เสียง เย้ยหลอนจริงทุกคน อุ้ยตรงนี้สองถุงเลย สามถุงเลยทุกคน ห้องน้ำ มีประโยชน์มาก
เหลือข้างล่างว่ะ
เดี๋ยวข้างล่างนะครับทุกคน ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะทุกคน ผมจะหาทางลงไปชั้นล่างนะ อย่าเลย
ผีมาว่ะ
อย่าเลย เอ๊ะผมลงชั้นล่างแล้วคุณเอม
อยู่ชั้นล่างเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมจะมาหาของก่อน
หาของเลยหาของเลยผีอยู่ที่ผม
นี่ได้ถุงนะทุกคน เอ้าเหี้ย ไปแล้วไปแล้วแล้ว
เฮ้ยอยู่ชั้นบน อยู่ที่ผม
คุณเอมรอไว้รอไว้เดี๋ยวผมหาของก่อน
โอเคโอเคหาของเลย
เจอ เจอ เจอโอ้โหทุกคน เจอเก็บทุกตู้เลย
เฮ้ยประตูเปิดว่ะ ทำไงอะ
ใช่ประตูเปิดนี่เห็นไหมทุกคนผมยังไม่ได้เข้านะห้องนี้
เฮ้ย ผมอาจจะตายว่ะ
25นะ
แล้วประตูมันเปิดแล้วทำไงอะ
ก็ต้องยอมนะครับ
ต้องยอมจริงครับหาเอ้ยปิดแล้วว่ะเฮ้ยปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย26แล้วนะทุกคน
เฮ้ยมันเสียงมันไปแล้วว่ะ
เนี่ยมันจะขึ้นไป มันขึ้นไปมันขึ้นไปน่าอยู่ชั้นกลาง
ข้างหน้าผมข้างหน้าผมเลยเฮ้ยมันอยู่ชั้นกลางอยู่ชั้นผม
คุณอีฟเก็บโดนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมหาของก่อนนะครับ เฮ้ยถุงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทำไง
เฮ้ยตรงนี้เป็นทางออกนะทุกคน ตรงนี้เรามาแล้วหรือเปล่า มันจะมาแล้วนะทุกคน นี่ห้องนี้เรามาแล้ว
เฮียแล้ว ประตูมันเปิดอ่ะ
ใช่ประตูมันเปิด แล้วคือถุงไม่มีแล้วนะคุณเอม
ไม่มีเหรอ
ใช่ชั้นล่างไม่มีแล้วนะ หาทุกซอกทุกมุมแล้ว
ฮะ ตรงตู้เปิดหมดยัง
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว เราไปชั้นบนไหม
เฮ้ยผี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 มาผีมา
อยู่ชั้นไหนวะ
อยู่ชั้นกลางแต่หน้าอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนมาหาผมหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงก็โคตรหลอนเลย
อยู่ที่ผมอ่ะ
มา ผมรอจุกทุกคน ผมรอจุกนะ
ผีมาละ
เนี่ยเหลืออีกแค่4ถุงใช่ไหมคุณเอม
ใช่ใช่ อีกสี่ถุงอ่ะ
เอ้ไปแล้วทุกคน
เออ
เราต้องรีบเล่นนะทุกคน
รีบหาเลยรีบหาเอ้ยเฮียประตูเปิดเอง
เฮ้ยประตู มันติดที่ยากตรงว่าประตูมันเปิดเองนะทุกคนแล้วผีมันเข้ามาได้นะทุกคน
เฮียแล้ว ทำไง
มามันจะมาเอ้ยทุกคน
ประตูมันเปิดอยู่อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคน
ประตูมันเปิดเองอะแล้วให้หลบยังไง
ใช่ทุกคนประตูมันเปิดเองนะ ก็ ยากมากเลยทุกคน นี่ระดับยากนะ แต่สำหรับผมยากมากเลย ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับเกม Eyes ในโหมด ยากนะครับทุกคนในโหมดของโรงเรียนนะครับ ว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ